อนุ
ยืนเชนตเม
เมตาเวสรังพุทธา
ทานาสาสนาติ
ยังเวนิพพานายาสยานัง
บุเพปวัน
ปวันตเตตาเสวิ
วิสเยโภ
ภูตายายังธรรมนิยามตาอนิจจตาทุกขตาจะสาม
เตสังจานาตตาตา
ปกาสตังสุนตังยังสามปุนเตนะภาสิตังสาธุนังญาณจาเรนะยถาปุนนเทสิตังโยนิโสปฏิปัตตยัตถังตัง
สุตันตังปนะ
นามาเส เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาสาวาติยังวิหารติเจตวเนอนาติปิสิกขาปะอาลัง ตันตะโขภะคะวาภิกขุอามันเตติภิกขวติปพันเตติเตติโขภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตมะโว